สวัสดีครับช่องพายเลิฟมาแล้วครับจันเจ้าเนี่ยอยากเล่นโป่งแม่นบ่อยากได้โป่งโอ้ยย่ามไหนกี่สูบเต็มนี่พ่อสูบโอ้ย
พี่เกลือไปเล่นก่อน
แบบนี้มันต้องไปใส่ปั๊มบริการปั๊มลมพอเก๊กแล้วนี่
เฮ้ยให้ให้แล้ว
เออ
ให้แล้ว ให้แล้ว
โอ้บ่ได้มามือหนึ่งสองมือเขาเปลี่ยนคอกใหม่
เฮ้ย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 
เอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
ท่านเจ้าบอกว่าเร็วๆพ่อเร็วๆ
ตีตะกาแล้วมึงเงิน
นี่ยังคือซาแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ทันใจบ่ทันใจบ่ทันใจ บ่ทันใจ เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้ โอ้ย
โอ้ ยเครียดเรา เครียดโอ้ย โอ้ย
โอ้จะกระเสียบจะได้จะกระโปง
โอ้พญาเก๋เอ้ย
เจ็บงูเจ็บได้เลย ไม่ธรรมดาเลย
เร็วๆพอเร็วๆเร็วๆ
โอ้
โอ้ย
ยโดดไปเจ๊กเลย
พอแกเอ้ยเผาลงหญ้าเผาลงหญ้า
เฮ้ย
นั่น เผาลงหญ้าบ่วิดมือเจ้าดอกโอ้ย นอกจันเจ้าจันเจ้าบอกว่าพอลีลาพอลีลา
ต้มนึ่งเดี๋ยวพอให้เป็น
พอเฮ็ดบ่เป็นพอเฮ็ดบ่เป็นต้องไปจ้างสูบลมบ้านพี่เกลือแล้วนี่ ต้องไปจ้าง ปั๊มลมบ้านพี่เกลือแล้วนี่เนาะเฮ้ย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 โอ้ย เฮ้ยเครียด
ไอ้เหี้ย
ว้าย ว้ายเครียดให้เขาอีก
งูเสียง
เฮ็ดบ่ทันใจ บ่ทันใจเนาะอีพ่อนี่บ่ทันใจเลย
เสียงคือพี่ดาวครับ
เร็วเร็วเร็ว หืมอุ้ย
นอนขับระเบิดนอนขับคือพี่ดาวแล้วนอนขัดนะ
อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยขามันดอกมาทางนี้
นอนขัดแล้ว
ว้ายเบิ่งขานอนนี่ อ่ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสุดพอ
เอา เบิ่งพ่อกระสูบเป็นชั่วโมงเลยยังบ่ทันฮอดใสมาใสอยู่เนาะจันเจ้า อ่ะอ่ะ ลบไปลบมาหลายรอบแล้วเด้ออีพ่อ
นอนขัดวะนอนขัดแล้ววะ
บอกพ่อเก๊กว่าพ่อเก๊กแล้ว
นี่ไม่ก็เลยน้อยเดียวนึง
โอ้ยกำลังได้น้อยเดียวนึงพ่อเก๊กเลยคือสิบ่ได้เล่นง่ายดอก คนก็หนหวยหรอก โอ้ หลายรอบแล้วเด้อ ออกมาพ่อเดี๋ยวสิเฮ็ดเอง เอาไหมหนูสิเฮ็ดเอง
มันก็เป็นจังซี่วะ
โอ้ยโอ้ย หัวรอดออกมา หัวรอดออกมาแล้ว โอ้ยพ่อใหญ่เก๊กเอ้ย
อยู่เห็นบ่นั่น
เอ้า
สูบไปวะ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าวัยรุ่นนี่ใจบ่เย็นละได้วัยรุ่นนี่ วัยรุ่นเจ็ดสั้น หนึ่งสอง
ว่านเป็นจันทร์
สามสี่ห้าหก หกสั้น หกสั้นแล้ว โอ้ยอืมโอ้ยดึงเสียแม่ไป ท่านเจ้าบอกว่าพ่อเก๊กพ่อเก๊กเร็ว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  เร็วเร็วมาสูบลมให้หนูแน่เบิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบิ่งเฮ็ดอีท่าหยังนี่เบิ่งเฮ็ดท่าหยังนี่
ไม่ได้เล่น
เออ นอนกดเหรอ นอนคัดเหรอ คัดแล้วคัดแล้ว โอ้ยจนสิจบคลิปบ่ทันได้ดอก เอฟ ซี stop ไว้ก่อน ท่านเจ้าว่าพอเอ้ยคลิปแม่ไฟสิจบคลิปแล้ว ยังบ่ทันได้อยู่โอ้ยสิได้เล่นบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เล่นมื้ออื่นดิ <laughs> เล่นมื้ออื่นแม่นบ่ท่านเจ้าว่าโอ้ย วัยรุ่นเซ็งเลย วัยรุ่นเซ็ง หนหวยแล้ว หนหวยแล้วบอกพ่อเก๊กพ่อเก๊กเร็วๆลงเร็วๆนี่หนูอยากเล่น อยากเล่นบอลแล้วแล้วแล้วพ่อเก๊ก เอามาพ่อเก๊กมามามา เดี๋ยวให้ลูกดำเฮ็ดน่ะมาสูบลมเออลุงดำเอาลงก็ได้ดอกผู้เดียวหนึ่ง เออ มามา
ไหน
ฉันเจ้าบอกว่า เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมือสูบแล้ว ฮะ ฉันเจ้าบอกว่าพ่อเก๊กหนูจะเล่นวันนี้ไม่ใช่เล่นพรุ่งนี้นะ จะเล่นวันนี้เดี๋ยวนี้เร็วๆเอาเอาสูตรพ่อเก๊กเอา ครับ ได้บ่นอ ได้กินบ่นอพ่อเก๊กเอ้ย อันเจ้าว่าเร็วๆพ่อเก๊กเร็วๆเร็วๆโอ้ย โอ้ยพี่เอ้ยซื้อปั๊มลมให้ซะ คือสิบ่ได้เล่นง่ายดอกน้าท่านเจ้า บอกแม่พี่ซื้อปั๊มลมให้หนูซะ บ่ทันใจดอก ไปเงินพี่เกลือกับไก่โพดเนาะอุ้ย อืม อืมอุ้ยข้อเป็นลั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 น พี่ดาวบอกว่าสูบแล้วแล้วพอเก๊กผมก็อยากเรียนคือกัน พอเก๊กสูบแล้วแล้ว สูบแล้วแล้วน้อง พี่ดาวว่า พี่ดาวว่าสูบแล้วแล้ว ลุงเอาอ่อนหยาหนูไปใส่เอาหยาไปใส่ เฮ้ย เออนี่ พอเก๊ก ก็ใครแน่ก่อนพ่อหนูอยู่นี่เห็นบ่นี่ลูกเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วจันเจ้าเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เล่นแล้วลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว มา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 ใกล้แล้วเร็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 ว เอามาเร็ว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 ใกล้ได้เล่นแล้ว <laughs> คอยว่าแล้วนะไปสูบเงินเอาบ่แม่นสิแล้วแล้วที่เจ้า โอ้ย
มันหัวหรือเปล่าครับ
รุ่นน้ำคนสูบเด้
ตัวหนึ่ง เป่าลม
จันเจ้ารออย่างจดจ่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จันเจ้าไว้ไว้พ่อเก๊กพ่อเก๊กสู้สู้พ่อเก๊กสู้สู้โอ้ย เล่นมือนี่แล้วพ่อเก๊กหนูเล่นมือนี่โอ้หาวนอนแล้ว <laughs> ขาลูกบอลจนว่าหาวนอนแล้วโอ้ยเป็นจังไดเนาะ เล่นวันนี้นะพ่อเก๊กนะ ไม่ได้เล่นพรุ่งนี้เด้อ เริ่มสิหาอยากแล้วเด้ เริ่มจะง่วงนอนแล้ว
พอแล้วพอแล้วเรียนเรียน
เออเขาทาว่าบ่บ่ล่อใส่เลย บ่ล่อใส่เลย เอฟ ซี เอ้ย ใส่ใส่สมองแห้งจน
ไปลาพ่อเราต้องเรียนไปพ่อเฮ็ด
เอาเล่นไป
พ่อเฮ็ดน้ำคนมาเป็น อย่าไปแจกกับพี่ดาวเด้อ แกคือเก่าละ
แกออกคือกันได้นี่
แจกเพื่อนสิ
เออ
มันรู้แจกปะน่ะ
ปะโทธรรมดาตี
เอ้าเดี๋ยวเอาไอ้พ่อเมย์ไพ่เลย
เอิ้นเออไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วโดนโดนแม่มาเทียเอา อ้าวเลี้ยงไปพุ่นโอ้ยพุ่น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 
ขนาดนี้แล้ว
ฮึดฮึดฮึดบื้ยเลี้ยงเก่งดีเลยวะ
กูเตะบอลดีดิก็สองฝั่ง เตะเสาปะเนาะคุณ
พุ่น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 เลี้ยงออกไปพุ่น
ตาลังนะมี
พุ่น พุ่น บื้ยพุ่น
หาเกียร์
เอาเลี้ยงออกไปเบิ้ง เลี้ยงไปทางไหนพุ่นพุ่นออกไปเด้อแม่บ่เก็บให้ได้ ออกไปเด้อแม่บ่เก็บให้ได้พุ่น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  โอ้ไปแล้ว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  เออเออไปแล้ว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  ปาดโบ สนามบอลเรากว้างมากอะเตะ รอบสนามไปเลยเอามาลูกเอามา ห่วยห่วยห่วยคือกลับมาขึ้นห่วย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  มาแล้ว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  ตามเสาปุ๊บหูยเกือบเกือบเสานี่เบรกท่าน เบรกท่านอุ้ยอุ้ยยกขาเป็นหยัง เฮ้ย นักกีฬาทีมศาสตร์ คือยังง้อยๆยังสันอ่ะอ่ะเป็นหยังฮะพื้นบอล <laughs> อ่า
ไปเอาไปเอาไปเอา
เออพอพอเอาบอลให้หนูแน่พอเอาบอลหนูไปบอกพ่ออีกว่ามาเอาบอลให้หนูแน่
ไปเอาเลยผมไปดัง
เออ
ตึงเงาจะของ
<laughs> ตื่นเงาเจ้าของติโอ้ยนึกว่าตาจานบอลบ่แม่นตื่นเงา เอฟซีเอ้ยจันเจ้าตื่นเงาเจ้าของบางหนึ่งเฮ้ย มาหาพ่อแล้วเอา เอาเอาบอกไปบอกไปบอกพ่อเก๊กแววให้แล้ว
แล้วว่าบอลนี่หนู
แปลว่าเฮ้ยเขาบอกพ่อเขาเพิ่นเขาบอกพ่อเออบอกพ่อไปเอาให้เอ้ยโอ้ย บ่กล้าบ่กล้าออกไปเอาตื่นเงาเจ้าของ เอาอีหยังนั่นโต๊ะนึงนั่นแม่อยู่ข้างๆกันนั่นแม่ท่านเจ้า <laughs> ตื่นเงาเจ้าของแต่เบิ่งเฮ้ยเฮ้ยตื่นเงาเจ้าของ เฮ้ย อ่ะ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  ย่านเงาเจ้าของก็เป็น เอาพ่อเก๊กเอามาให้พ่อเก๊กเอาเอาเสาเด้อเสาเอ้ย เตะอัดเสาจนขาเลิกคือพี่เกลือเป็นหยัง เอาเอา
โอ้ต่อหม้อเด้อต่อหม้อ
ต่อหม้อได้หนูต่อหม้อได้ลูก เออเออเออ เออเลี้ยงบอลไหมสุดยอดเลยว่ะ หนูก็ดูมาตั้งแต่อยู่ในท้องผุนแม่ไพ่ พี่ดาวให้จังไหนหนูจำไว้หมดนั่นละ เออพุ่น พุ่น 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 สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พุ่นเตะไปละพุ่น
แม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะคะโอ้พี่ดาวก็อยากเล่นพี่ดาวก็อยากเล่นด้วยกันพี่ดาวบอกว่าส่งมาส่งมาเออเออ
บ่เล่นบ่เล่นสู้แดด บ่สู้แดด
พ่อมันจะเสียผิวเอาเข้าร่ม เออเออ เออเออเออ
นี่เป็นสานะ
น้าเหม็นเหม็นสาแล้วเอาเอา เอาเอาเอามาแล้วเรียบร้อยเจ๊ต่อ มาแล้วเข้ามุมเรียบร้อย
ต้นเสา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้น้องจันเจ้ากับพี่เลิฟด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ